สวัสดีจ้า พ้อกันเช้าวันที่ 9 จ้า พฤศจิกายน 2568 มื้อนี้พ้อกันอยู่สวนจ้าพี่น้อง มาเก็บผักส่งตลาด เก็บผักหนีน้ำจ้าพี่น้อง ฝนตก 2-3 มื้อว่าหั่นเนาะจ้า ท่วมผักกะหม่องใดน้ำหงน้ำท่วมก็ตายไปนำจ้า เบิ่งเปียงเหลืองไปนำเนาะจ้า หม่องใดที่อยู่สูงแหน่ก็พอยังให้ได้เก็บขายจ้า มื้อนี้มีออเดอร์ผักหอมจ้า ผักหอมชีจีนชีลาวเนาะจ้า จั่งใดฝนมาตกหน้าหนาวเนาะจ้าพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวแล้วฝนมาตกหนักมื้อนี้ ผักที่ปลูกไว้ก็มีเสียหายเป็นบางส่วนจ้า เบิ่งเปียงจ้านะ เทิงตายเทิงโสดน้ำก็มีเนาะจ้า เหลือเท่าใดก็ขายเท่านั้นจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีออเดอร์หลายอยู่จ้า ผักชีจีน ชีลาว ผักหอม อันนี้ก็เป็นผักหอมจ้านี่ ออเดอร์หลายเติบอยู่จ้า เดี๋ยวนี้เก็บผักหอมเสร็จ บัดนี้ก็สิเอาไปล้างแล้วจ้า ผักหอมชีจีนชีลาวตามออเดอร์เนาะจ้า ผักกำลังงามจ้าพี่น้อง มาถืกฝนเหยียบกะสลบสไลไปจ้า ต้นใดยังก็จั่งพอได้เก็บขาย ตอนนี้ก็เก็บเสร็จครบสามอย่างแล้วเนาะจ้า ก็สิเอามาล้างนี่ละจ้า ล้างอยู่บ่อข้างแปลงผักคือเก่าละจ้า แปลงผักอยู่หั่นเนาะจ้า เนี่ยสาดให้เบิ่ง แปลงผักอยู่นี่จ้า บ่อน้ำเฮาก็อยู่ข้างๆกันคือเก่านี่ละจ้า นี่ก็เมื่อกี้บ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะจ้า ผักชีจีนชีลาวได้เก็บให้เบิ่งแต่ต้นหอม เก็บขึ้นมาเสร็จก็เอามาล้างอยู่ขอบบ่อนี่ละจ้า ล้างแล้วก็มาเลือก เตรียมมัดเนาะจ้า คันบ่พอก็จั่งสิได้ไปเก็บเพิ่ม เดี๋ยวขอตัวไปล้างผักก่อนจ้า ตอนนี้ก็เก็บเสร็จล้างเสร็จไปแล้วจ้า ส่วนหนึ่งมีผักหอม ชีจีน ชีลาวเนาะจ้า บ่ทันได้พอคัก กำลังสิไปลกชีจีนต่อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยจ้า ชีจีนบ่ทันได้พอตามออเดอร์จ้า ก็เลยมาเก็บเพิ่มจ้า นี่ก็เป็นแปลงชีลาวเนาะจ้า มื้อเช้าเก็บบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ผักก็ถืกน้ำเหยียบจ้าพี่น้อง เหี่ยวตายไปนำเนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง ฝนตก 2-3 มื้อ ไอ้ทางย่างนำร่องนี่ก็ยังเละจ้า ผักกำลังงามจ้า มาถืกฝนเหยียบกะสลบสไลไปแน่จ้า ถัดกันไปเป็นแปลงคะน้าเนาะจ้า นี่มื้อนี้ก็เริ่มเห็นแดดแล้วจ้า เริ่มเห็นแดด เริ่มเห็นในลมวอยๆมาแล้ว นี่จ้า ฝั่งนี้ ไอ้ฝั่งนี้ไปนี่นี่ ไอ้พอได้อยู่จ้า มันสูง แต่ว่าฝั่งไปทางนี้ก็สิเหี่ยวแน่จ้า ถืกฝนจ้าพี่น้อง ปีนี้ฝนจักว่ามาจั่งใดเนาะจ้า ผักกำลังงาม ปลูกใส่หน้าหนาวคักๆนี่ละจ้า บัดมาถืกฝนเหยียบ เดี๋ยวสิขอตัวไปเก็บผักก่อนละจ้า เก็บผักหอมผักชีจีนชีลาวเสร็จ บัดนี้ฮอดคิวผักสลัดจ้า เป็นสลัดจ้า สลัดนี่บ่โสดน้ำเนาะจ้า สลัดมักน้ำ ถืกน้ำนี่ต้นงามสดใสจ้า กรอบจ้านี่ ฝั่งนั้นเป็นผักกาดแก้วเด้เนาะยาย พุ้น
สลัดหอม
อ๋อ ผักกาดหอมจ้า ผักกาดหอม ฝั่งนี้มาเป็นฟินเล่จ้า นี่ ต้นกำลังงามจ้า กำลังพอกิน ผักปลอดสารเด้อจ้านี่ เก็บเสร็จก็สิเอาไปล้างจ้า บัดนี้ก็สิขึ้นไปแพ็คจ้า บ่ายๆ แม่ค้าเพิ่นก็สิออกมารับเอาเนาะจ้า อันนี้ปลูกอยู่ใต้ข้างบักงูเงี้ยวจ้า เอางูเงี้ยวออกก็ปลูกผักต่อจ้า ฮ่มแดดรำไรแบบนี้ผักงาม ถัดไปพุ้นเป็นแปลงเก่าแตงกวาเนาะจ้า เอาแตงกวาออกก็ปลูกไอ้มะเขือเทศใส่ นี่จ้า ปลูกผักอยู่ซุมื้อแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งปานใดเนาะจ้า มื้อนี้มีโอกาสวันหยุดก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า ผักกรอบๆ งามๆ เลยจ้า เก็บเสร็จก็สิเอาไปล้างจ้า บัดนี้ก็สิขึ้นบ้านเนาะจ้า ขึ้นบ้านเอาไปแพ็ค เอาไปมัดไปแพ็คเตรียมส่งจ้า มื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อนเด้อจ้า สิบ่ได้ถ่ายไปฮอดล้างผักให้แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวก็สิขอตัวไปเก็บผักก่อน แล้วก็สิได้เตรียมของขึ้นบ้านเนาะจ้า จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ก็ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ถ้าอยากได้พันธุ์ผักเนาะจ้า ก็สามารถกดเข้ามาสั่งได้จ้า บ่ว่าสิเป็นทางเพจเฟซบุ๊กเนาะจ้า ทางแอปส้มเนาะจ้า ชื่อว่าบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิกเนาะจ้า มีพันธุ์ผักคือเก่าล่ะจ้า ผักหอม ผักชีเนาะจ้า ผักแป้น ผักแป้นต้น ผักแป้นดอกเนาะจ้า มีทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าไปเลือกซื้อกันได้เนาะจ้า จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า